สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะการทำงานด้านสิ่งแวดล้อมจะประสบความสำเร็จ จะต้องมีความสามัคคี มีการทำงานร่วมกันกับภาคีเครือข่ายอย่างเข้มแข็ง
การทำงานของเครือข่ายทสม.จังหวัดสุรินทร์เป็นการทำงานที่ต่อเนื่อง เชื่อมโยงกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายในจังหวัด ในการร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างเป็นขั้นตอน เชื่อมโยงจากจังหวัดสู่อำเภอ ตำบล หมู่บ้าน และสร้างจิตสำนึกให้ผู้นำท้องถิ่น เช่นกำนัน อบต.ได้มีบทบาทในการทำงานร่วมกัน
การทำงานของเราเราทำงานในการดูแลเรื่องป่าไม้เรื่องน้ำเรื่องดินเรื่องมลพิษทั้งหมดเลยเพื่อมันอยู่ได้อย่างยั่งยืนต่อไป
จากการทำงานที่เข้มแข็งของเครือข่ายทสม.จังหวัดสุรินทร์อีกมุมหนึ่งของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังมีการทำงานของเครือข่ายทสม.ที่เข้มแข็ง จังหวัดสกลนคร ที่นี่ได้เห็นความสำคัญของปัญหาสิ่งแวดล้อม ที่เกิดจากการทำเกษตร ได้รณรงค์ให้มีการทำเกษตรอินทรีย์ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม พร้อมๆกับการทำงานแบบพึ่งพาตนเอง ภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ตรงนี้นี่เราได้รับการสนับสนุนและส่งเสริมจากสำนักงาน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของจังหวัดสกลนครในเรื่องขององค์ความรู้ การมองสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราไม่ได้มองถึงเรื่องของ ข้าวอย่างเดียวเราไปมองถึงเรื่องของต้นไม้เรื่องของขยะ เรื่องของโลกร้อนการไม่เผาป่าการไม่เผาตอซังในที่โล่ง
ผู้นำคือกำลังสำคัญที่จะนำการทำงานของทสม.นั้นไปสู่ความสำเร็จ วันนี้มิ้นลาไปก่อน สวัสดีค่ะ